เป็นหมายเลข 10 โค้ชครับ ปิด ได้แล้วก็แอสซิสต์ให้กับ ด้าน
แล้วยกมาตรงนี้ไม่มีใครครับทศพลโหม่งตรงนี้โอ้โหได้เลือดครับตรงนี้ บอลยังไงครับมองข้างในแล้วเปิดมาได้โขกเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับชาวิน
นี่ครับของวิชิตธานีนะครับมาส่งมาให้ทางด้านยังไงฮะจังหวะนี้พานุเดชโอ้เอาแล้วรับหลุดครับโอ้โห เรียบร้อยเลยนะ เล่นต่อน่าจะ เปิดเข้ากลางเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ จังหวะนี้ชาวินธีรวัฒน์ศรีนี่ได้โขกแบบ
เปิดขึ้นหน้ามาโหม่งจับไม่ได้ขอสอครับยังเคลียร์ได้เกมของทางฝั่งของ NPFC ครับสปรินต์มาแล้วครับแล้วแทงเลยครับลูกนี้สวยมากครับครับหลุดมาแบบนี้ชาวิน แล้วยิงลูกนี้2-0เลยครับโอ้โหเอาละครับได้ประตูแล้วครับในนาทีที่62ครับ
จริงๆครับแล้วให้มาที่เฮนเดอร์สัน คืนมาวิชิตธานีซ้ายสุดมี ที่ศรีวิชัยได้บอลและตั้งป้อมเปิดโค้งมาแล้วลูกนี้ขึ้นโค้งแล้วก็เรียบร้อยครับทางด้านของชาวินศรีจันทร์ครับ
ครับแล้วแม่นซะด้วยครับเอาบอลลงได้อานาวินจากหน้าประตูถึงหน้าประตูเหมือนกันละครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วเสียบอลให้มาทางซ้ายวิรยุทธ์ศรีวิชัยให้ความเร็วติดเครื่องมาแล้วหักย้อนกลับมาหน้ากรอบเขตโทษได้ตั้งทับแป้ลูกนี้โอ้โห 3-0 ไปเลยครับเป็น
เก็บตกเข้ามาเล่นกับชาวิน ขวาขึ้นเป็นตัวครั้งหนึ่งมาที่วีรยุทธ์ เปิดขวาเข้าไปแล้วขึ้นบกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาแล้วครับพวกเขาครับ NPFC ครับนี่ครับจากการดูของชาวินแยกตัวไปแล้วครับข้ามมาเอาบอลลงได้ครับเอาแล้วครับลูกนี้ทางด้านวีรยุทธ์แตะเข้าขวาล็อกมาให้กับชาวินยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ขึ้นมาแล้วทุ่มเข้าไป กรอบหกหลาเอาแล้วแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาจนได้ครับชาวินครับ และเป็นแฮตทริกของเขาครับ
ทางโค้ชก็หมายให้ครับที่จะมาเล่นลูกกลางอากาศกับการเตะ แล้วตวัดมาอีกครั้งครับเอาแล้วเป็นการเดียวแปแล้วชาวินครับจังหวะนี้แปเข้าไปเอาผู้ตัดสินเป่า
ทำไม่ได้ครับไม่ได้แล้วโดนลงโทษเลย
พาไปเองแล้วเปิดมาหน้าปากประตูปริญกุญชรออกมาคว้าไม่ได้ครับแหมเรียกเสียงปรบมือให้กับแฟนบอลของหนองบัวพิชญ FC แล้วให้บอลมาได้สวยซะด้วยที่จาเดลคาร์ปิจาโนติดเครื่องแล้วจาเดลให้มาแล้วลูกนี้ก็เรียบร้อย ชาวิน ชาวิน ชาวินสีจัน
ดีครับฝนก็ปรอยๆลงมาแล้วครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นเลยครับ มาตรงนี้ให้มาข้างในยังได้อยู่ซ้ายของทางหนองบัวพิชยะแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับหนองบัวพิชยะ FC ครับได้ประตู
โจเซ่นิวสันไปเบียดแย่งกลับมาได้ครับแล้วเอาบอลกลับมาครับหนองบัววิชิตธานีเปิดขึ้นหน้ามาเลยครับมี ทางซ้ายชาวินธีรวัฒน์ศรีเอ้าสกัดไม่ดีครับกฤษณะและจังหวะนี้หลุดมาวีรยุทธ์ศรีวิชัย
ที่ธีรพงษ์ให้มาที่นิวตัน ออกซ้ายมาวีรยุทธ์ศรีวิชัยวีรยุทธ์หนีไม่ได้วีรยุทธ์ตบกลับเข้าไปแล้วลูกนี้ชาวิน เอาแล้วลูกนี้ <laughs> อ้าวโอ้โห เป็น3-1ครับจังหวะไปกัก
กีฬาบอลไทยก็ไม่เคยมีไม่เคยเห็น ดูตรงนี้ก่อนครับว่าจะเห็นไหม แล้ว แม่ต่อบอลกันมาเหวี่ยงยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาแล้วครับ1-0ครับ เอาแล้วครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วีรยุทธ์ เคนโตะ คืนขึ้นมาชาวินแล้วจับสกิดต่อเคนโตะได้ด้วยโค้งเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ดักได้ครับบอลขึ้นมาแล้วครับชาวินสักกิดต่อมายังติดพัทรพลแต่ปั๊มตรงนี้แล้วจาเดลแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 3-0 ไปเลยครับไม่มีธงล้ำหน้าด้วยครับ
เปิดมา ถึงแล้วก็โอ้เข้าไปแล้วครับ ได้ประตูขึ้นนำอีกรอบนะครับของนั่นเจ้าบ้านครับ ผู้ดับคอมนี้เหลือพยายามจะแปะให้กับปิยพงศ์ เอาแล้วตัดกลับมาได้ลุยอีกแล้วครับในกรอบเขตโทษวีรยุทธ์ซ้ายได้ซัดลูกนี้ซ้ำโล่งๆก็ไม่เหลือครับผม
เปิดยัดเข้ามาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาละครับนี่ครับ อวิชา อินโซจับไปเองครับแหมไม่ผ่านครับเอาแล้วครับแม่อยู่ตรงนั้นพอดีเงยหน้ามองดูเพื่อนแล้วเปิดกลับมาหักมาแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ แต่โอ้ย ยังเล่นต่อครับมาที่เคนโตตามมาเก็บไปได้ครับ เปิดยาวไปเลยครับอนาวินแล้วลูกนี้จับบอลได้ ทางด้านชาวินแล้วเข้าไปแล้วครับ โอ้